ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ FC ช่องสุวรรณศรีแมวเหมียวนะคะ ทักทายมื้อตอนสายๆ ของวันจันทร์ จันทร์ที่ 24 มีนาคม 2568 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาตลาดนะคะ ตลาดตุ๊กแกนะคะ เป็นตลาดอยู่ในจังหวัดตัวเมือง เป็นตลาดใหญ่เลยค่ะ เป็นตลาดเช้านะคะ ยามมื้อแลงก็ขายตามข้างๆ ทาง เอิ้นว่าตลาดเทศบาล เสร็จแล้วก็เลยมา บ่ได้ลงจากรถนะคะ คุณครูแมวเหมียวพามุกวรพงษ์มาตลาดนะคะ ครูเราบ่ได้ไปจ่ายตลาดนะ เพราะว่าลงไปแล้วก็สิย้านเจ้าของวิงเวียน เพราะว่ามื้อแลงนี่ตั้งใจว่าสิไปเบิ่งหมอลำนะคะ เดี๋ยววิงเวียนก่อนเมื่อยก่อนสิบ่ได้ไป <laughs> นะคะ เพราะว่าเป็นคนแพ้กลิ่นนะคะ เข้าไปตลาดปุ๊บนี่อาหารสด อาหารคาวได้หลายอย่างนะคะ เพราะว่าเฮาแพ้รุนแรงเนาะคะ คราวก่อนนี่ก็เหม็นผักชะอมเขาเจ้าก็ โอ้ บ่ไปโรงเรียน 3 มื้อพุ้นใด แต่ละเทื่อมันก็จะปวดหัวตลอด อันนี้ก็เลยระวังซะก่อนนะคะ แพ้มาตั้งแต่น้อยจนอายุ 50 กว่าปีนะคะ กะบ่เป็นหยัง เฮาฮู้จัก เฮาก็หลีกเลี่ยง ก็เลยนั่งถ่าเพิ่น ไปหยังล่ะ ไปซื้อของ ซื้อของว่ามื้อนี้พ่อแสงเนาะ พ่อแสง ระวีกาญจน์ พ่อฮักน้องฮักแพงนะครับ หรือสาวน้อยลำเพลินโชว์ เพิ่นสิมาแวะหาคุณครูแมวเหมียวกับครูมุกอยู่สกลนคร ก็เลยว่าจะซื้อหวายเนาะค่ะ หวายมาแกง เพราะหวายนี่คือเป็นอาหารพื้นถิ่น อาหารท้องถิ่นของสกลนครนะคะ ก็เลยอยากให้เพิ่นได้กินได้ชิมนะคะ ให้คุณยายแกงสู่เพิ่นนะคะ ก็เลยนี่ล่ะ เตรียมตัวเตรียมใจ <laughs> ต้อนรับเพิ่นนะคะ ก็สิไปเบิ่งหมอลำนำกันมื้อตอนแลงนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะแวะไปเที่ยวไหว้พระธาตุเชิงชุมสะก่อนกับหลวงปู่มั่น ไหว้สักการะบูชาหลวงปู่มั่นสะก่อน จั่งสิแวะมาหาคุณครู เพราะว่าทางบ้านของคุณครูมีทางโพนยางคำ ก็จะเป็นทางผ่านไปทางอำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะคะ ประมาณ 30 กว่ากิโลจากบ้านคุณครูไป ก็คิดว่ามื้อแลงนี้ถ้าเชียร์คุณครู <laughs> ด้านหน้าเวทีเด้อ เห็นมาลงมาลัยน้อยๆ อย่างนี้ บ่มีผู้ใดมาเสริมมาเติม มีพ่อดิวเด้ เพิ่นมาเติมอีก 100 นะ <laughs> คุณครูให้ผู้ละ 500 น้องเอกกับน้องฮักแพงคนละ 500 เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากให้ได้หลายก็ต้องมาเติมมาเติมเด้อ สิได้งามๆ แต่ว่าก็เฮ็ดเป็นมาลัยงามๆ นั่นล่ะนะคะ ให้เซอร์ไพรส์เพิ่นนะคะ บ่น้อยหลายก็ตามกำลังใจ เพราะว่าตั้งใจไปเบิ่งด้านหน้าเวทีคราวนี้น่ะ ก็มีลูกๆ หลายคนที่ต้องให้แบ่งกันเนาะ น้องฮักแพงเพิ่นก็มีพ่อๆ แม่ FC หลายคนที่จะให้กำลังใจเพิ่นหลาย แล้วก็เติมเสริมไปตามอิหยังก็ความฮักความแพงนี่ล่ะนะคะ ก็ฝากติดตาม ฝากให้กำลังใจ ถ้าเชียร์เบิ่งเด้อว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้บ่ได้บอกฮักแพงกันแน่ว่าสิไป <laughs> บ่ได้บอกผู้ใดนะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสก็ไปนะคะ คุณครูก็ได้นะคะ ก็สิไป เจอเพิ่นด้านหลังเวทีบ่ก็บ่แน่ใจ ด้านหน้าเวทีบ่ก็ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนะคะ ว่าสิทันเพิ่นบ่เนาะค่ะ เพราะว่ามันก็คุณยายอยู่บ้านคนเดียวจั่งซี้นะคะ เป็นห่วงกะทินะคะ คิดฮอด แล้วก็เลยว่าเห็นพ่อแสงสิมาก็ดีใจ มุกวรพงษ์มันเคยเจอกันนะ ได้อยู่ที่กรุงเทพฯ อยู่สยามพารากอน แต่คราวนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะมาเซอร์ไพรส์คุณครูแมวเหมียว บ่ฮู้จักว่ามุกวรพงษ์สิมา เพราะฉะนั้นรอเบิ่งรอติดตามว่าสิเป็นแบบใดเด้อเวลาเจอกัน เดี๋ยวกลับบ้านกลับซองจั่งใดก็เพื่อได้ไลฟ์สด เพื่อได้มีผู้ใดมาเติมกำลังใจ สิได้เป็นช่อดอกไม้บ่นั่นซะนะคะ นี่ก็คือบ่เป็นหยังค่ะ ให้ทางใดก็คือฮอดมือเพิ่นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอา เดี๋ยวฟังเพลงม่วนๆ ให้กำลังใจคุณครูในการไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำนะคะ นั่งถ่าอยู่ในรถนี่เด้ ฮ้อนอยู่นี่ <laughs> เมื่อกี้ก็สตาร์ทรถไปนะคะ มันก็เสียงดังควันใส่เขา เดี๋ยวเขาเจ้าสิฮ้าย ก็เลยปิดรถไว้นะคะ โอ้ เนาะ ดีใจอยู่ค่ะ สิได้เจอคนฮักคนแพง สิได้ไปหากันนะคะ มีของฝากของต้อนเด้อพี่น้อง เอาฟังเพลงม่วนๆ ท้ายคลิปกันแล้วกัน สวัสดีค่ะ
อดทนเอาเด้อ ถ้ามาพบเจอเรื่องราวบางอย่าง ก้าวเดินต่อไปให้สุดทาง ทางที่เดินไปไม่ง่ายไม่รู้ หนทางยังไกล ก้าวเดินต่อไปด้วยใจสู้ ผิดพลาดพลั้งไปให้เป็นครู คิดถึงคนอยู่รอคอยข้างหลัง อยู่วงหมอลำ ร้องลำหนูยังไม่เก่ง เป็นทั้งแดนเซอร์และร้องเพลง ฝึกร้องลำไปอย่างที่ใจหวัง มากมายปัญหาหลายเรื่องหลายราวเข้ามาประดัง FC พ่อแม่ช่วยเติมพลัง ขอให้หัวใจหนูบ่ขาดตรง วาทศิลป์หมอลำ ขอจำทุกอย่างที่สอน กลอนซอยขึ้นฉากทุกตอน ครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลิน ตั้งใจจะไม่พะวง คนงามโนนแพงบ้านทง สาวน้อยเมืองเซเลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ FC ช่วยค้ำช่วยชู รับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลาน อยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงาน สาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่น ขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง วาศิลป์หมอลำ ขอจำทุกอย่างที่สอน กลอนซอยขึ้นฉากทุกตอน ครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลิน ตั้งใจจะไม่พะวง คนงามโนนแพงบ้านทง สาวน้อยเมืองเซเลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ FC ช่วยค้ำช่วยชู รับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลาน อยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงาน สาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่น ขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง